มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Anime Crusader กันอีกแล้วนะครับผมนะแล้วก็ในครั้งนี้นั้นก็อยู่กับ ID ของช่องแชทนะก็ขอบคุณช่องแชทคนนี้มากๆที่ส่ง ID มาให้รีวิวเนาะขอบคุณจริงๆเนาะโอเคและแน่นอนว่าครั้งนี้นั้นเป็นคิวของตัวละครอย่างเซลก็คือเซลเอาจริงๆคือจากที่อ่าน passive ดูแล้วก็แอบดู spoil มานิดหน่อยแล้วก็ยังแบบต้องรอดูในเกมแล้วกันเพราะว่ายังไม่ชัวร์เนาะแต่ว่า บอกตอนนี้เลยก็คือกลางๆแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเราต้องรอดูในเกมเนาะว่าเป็นยังไงเนาะอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงซึ่งวิธีการได้รับตัวละครอย่างเซลนั้นให้ทุกคนมาที่ raid ได้เลยตรงนี้เลยนะมันจะมีในส่วนของ raid ใหม่ล่าสุดก็คือเซเวอรีนาการได้รับตัวละครอย่างเซลก็คือให้ทุกคนลงด่านในส่วนของด่านรองท้ายกับด่านท้ายเนาะของด่านเซเวอรีนาอัตราการ drop ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นรองท้ายก็จะง่ายหน่อยเนาะแต่ว่าอัตราการ drop อยู่ที่ 1% มีการันตีอยู่ที่ประมาณ75ตาเนาะส่วนเป็นด่านท้ายสุดเลยก็คืออัตราการ drop อยู่ที่ประมาณ ชิ้นละ2เขาเรียกว่าตาละ2ชิ้นแล้วกันนะใช่ก็ทำให้การันตีได้ไวขึ้นเท่าตัวเลยนะแล้วก็เป็นในส่วนของเซลล์ 2% เนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะค่อนข้างยากมากนะทุกคนในด่านท้ายแต่ก็ไม่ใช่ว่ายากจนแบบไม่สามารถผ่านได้นะก็สามารถผ่านได้อยู่เนาะประมาณนั้นเมื่อได้รับตัวละครอย่างเซลล์มาแล้วก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนไอในเซลล์ในด่านนั้นอ่ะเป็นเซลล์แค่ร่าง perfect เนาะคือเราก็ต้อง evo ขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็คือของ evo ของมันก็อยู่ตรงนี้เลยทุกคนมันจะเป็น rate ตรงนี้เนาะ โอเคนี่มันจะเป็นอันนี้เลยก็คือ perfect เองนะทุกคนประมาณนี้เนาะก็ทำการ evo มันให้เรียบร้อยก็กลายเป็นตัวนี้นะทุกคนทีนี้เรามาดูเรื่อง passive ดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้นั้นเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวผมพากดวิวก่อนแล้วกัน ตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครกายภาพนะทุกคนแล้วก็เป็นธาตุ dark ตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัววางบนภูเขาได้นะก็คือ heal นะทุกคนแล้วก็ค่า status ของช่องแชทที่ให้ยืมมาครั้งนี้ก็คือเป็น S S S แล้วก็ S ลบนะทุกคนประมาณนี้เลยเป็น Ultra Perfect Cell นะทุกคนแล้วก็เป็นตัวละคร Limited ด้วยตัวละครตัวนี้นั้นก็อนาคตว่าน่าจะออกอย่างแน่นอน 100% นะทุกคนโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Passive ดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ Passive Cell มีทั้งหมดอยู่2 Passive ด้วยกันเนาะ Passive แรกมาบอกว่าตัวละครตัวนี้จะเพิ่ม damage ทำ damage แรงขึ้น 50% กับ monster ที่เป็น monster ประเภทบินนะเหมือนอารมณ์โกคูเวอร์ชันเก่าเลยที่ตีมอน เอามาตีแอร์เป็นหลักเนาะประมาณนั้นแล้วก็ passive 2มันบอกว่า ทำการเลือกหนึ่งตัวละครแล้วทำการกินทีนี้การกินจะขึ้นอยู่กับค่าเงินที่เราน่าจะ up ไปเนาะเพราะว่ามันเขียนเรื่องมันอธิบายเรื่องเยนมันบอกว่า แต่ละ1เยนจะได้รับในส่วนของเจน damage กับระยะประมาณนี้เนาะก็สูงสุด 50,000 บาทถ้ากินตัวที่ค่าขายอยู่ที่ 50,000 บาทก็ค่าขายหรือค่า up อันนี้ต้องรอดูเนาะน่าจะค่า up ปะอันนี้ค่อยว่ากันคือทั้งหมด 50,000 บาทปุ๊บทีนี้ก็ ตึ๊ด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 ใช่ก็จะเป็นการกินแบบ perfect เนาะก็คือได้รับ damage ไป 50%เพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะอีก 25 เนาะประมาณนี้แต่ทีนี้เราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้นั้น มันจะเป็นยังไงเนาะแต่ในครั้งนี้นั้นเราก็ต้องเอาตัวละครอื่นไปด้วยเพราะว่าเราต้องการรู้ว่ามันจะกิน 50,000 หรือว่า กินอิงจากราคาขายหรือกินจากราคาอัพเนาะน่าจะจากราคาอัพนะคิดว่าจะได้เล่นง่ายๆนะทุกคน ถ้าอิงจากราคาขายบอกเลยว่าสวย <laughs> ไม่น่าจะเล่นง่ายนะแต่คิดว่าไม่น่าเป็นงั้นแหละทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราตัดภาพไปดูกันใน map ดีกว่านะว่าตัวละครตัวนี้นั้นเก่งแค่ไหนกันเชียวนะตัวละครอย่างเซลนะทุกคนโอเคมาทุกคนผมพร้อมแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครอย่างเซลเนาะคือตัวละครอย่างเซลนั้นค่าวางอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะ stat ก็ประมาณนี้นะทุกคน damage ขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 เลย แล้วก็ตีประมาณ 6.4 วินะแล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 21 นะทุกคนโอเค ทีนี้ผมขออนุญาต ให้ดูแอนิเมชันนิดนึงก่อนดีกว่านะทุกคนก็คือขั้นแรกมันโจมตีเป็นกรวยเนาะไปด้านหน้า ค่อนข้างวงที่จะกุ้ยกุยมากวงนี้ไม่ค่อยชอบเลย มันจะตีมอนได้น้อยมากเนาะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตอัปเกรดเป็นขั้น 2 แล้วกันครับโอเคอุ้ยขั้นนี้โอเค น่าจะดีที่ขั้นนี้มากๆเลยทุกคนเล่นง่ายเนาะก็คือขั้นนี้เป็น Full LE เลยก็คือ 53,000เนาะ damage แล้วก็ตีประมาณ 8.7 วิค่อนข้างนาน แล้วก็วงอยู่ที่ประมาณ 26 เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดต่อเลยแล้วกันครับ โอ้ full ตลอดเลยได้ไหม <laughs> โอเค ไม่เปลี่ยนเป็น full แล้วเนาะโอเค อันนี้คือขั้นท้ายนะทุกคนแอนิเมชันขั้นท้ายก็ประมาณนี้ ขั้นท้าย damage อยู่ที่ประมาณ160,000เนาะตีประมาณ 5.9 วิแล้วก็วงประมาณ 45 นะเสียดายอยู่นะ แต่ก็ วงที่ ผ่านอยู่นะ ทุกคนวง 45 ค่อนข้างใหญ่สมเป็นตัวฮิวเนาะแต่ว่าเสียดายจัง เป็นตัวละครที่เป็น cap 3นะทุกคนสามารถวางได้ตัวละครได้ 3 ตัวเนาะส่วนค่าอัพทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ60,000 70,000โอเค ตัวละคร 70,000เนาะจะสังเกตได้ว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถกินตัวละครเพื่อนเราได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วเนาะก็คืออันนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ค่าอัพสัก 50,000แล้วกันใช่ น่าจะรู้ผลเลยเนาะเดี๋ยวผมจะลองอัพดีโอสัก 50,000แล้วลองดูว่ามันจะกินแล้วเป็นไงเนาะ โอเคมา 50,000เดี๋ยวผมรอ gen ตังโอ้ยทันพอดีเลยฮะมาเรียวๆเลยEvolution 50,000ถ้าเรากินครบ 50,000 มันก็จะทำการแซบครบ damage 50%โอเค damage มันก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปประมาณสัก 3 204,000 204,000แล้วกันนะ มา อัพ 50,000เนาะ ประมาณนี้ปะน่าจะ 50,000แล้วปะนี่ไงได้แล้ว โอเค อันนี้อัพไป 60,000แล้วนะทุกคน เราจะกินแซบ แล้วไงต่อ Evolution ใช่ มันจะทำการ select unit absorb convert ใช่หนึ่งตัว นี่ไง แห่กินแซบแล้ว ครบ 50,000เลย โอเค แล้วก็ 24,000จริงด้วย โอเค ก็ ใช้ตังค์อัพ 50,000แล้วก็ไปแลกกินกับตัวละครหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้เนาะ แล้วตัวละครนั้นวางซ้ำได้ไหม วางซ้ำได้อยู่ โอเค ก็ถือว่ายังดีเนาะ แล้วก็ ตัวละครตัวนี้นั้นถ้าให้คะแนนแล้ว ค่อนข้างเก่งไหมก็ไม่ได้แย่นะ จริงๆก็ค่อนข้างแรง ถ้าเป็น 0.1 ผมว่าน่าจะแรงมาก มันจะทับถมไปอีกเนาะ ส่วน passive มันค่อนข้างเฉยเมยมาก แต่ว่าเน้นตีตัวแอร์เนาะ แต่ว่าตัวแอร์มันไม่ค่อยน่ากลัวขนาดนั้นที่ต้องเอา passive มาช่วยแฮะ รู้สึกว่า แต่ว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งผมชอบนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็คือ วางงี้ใช่ไหม แล้วก็ เป็น Full LE เลย นี่เป็นไง เนี่ย แค่นี้ผมรู้สึกว่ามันเก่งตรงนี้แหละ <laughs> รู้สึกชอบนะ 20,000 ป่ะ ใช่ ค่าอัพทั้งหมด 20,000 ได้ Full LE อย่างนี้ที่รู้สึกว่าใช้งานได้ง่าย คุมเลนได้ง่ายเนาะ บอลแอร์มาก็ไม่น่าหลุดเพราะว่ามันเป็น full เนาะ ประมาณนั้น นี่คือความชอบเพียงอย่างเดียวของตัวละครตัวนี้ ก็เก่งแหละ ก็เก่ง แต่แค่ตัวละครมันตั้งแต่การมาของ patch หลังๆมาเนี้ยมันเก่งหลายตัวแล้วไง จนแบบว่าความเก่งระดับนี้มันเลยเฉยๆไปแล้ว แต่มันก็เก่งนะทุกคน ประมาณนั้นเลยในส่วนของเจ้าตัวละครเซลล์เนาะ